ทะเลาะกัน
แล้วสำหรับแมงปอล่ะคะ ไปเข้ากวนได้ยังไง
เริ่มก่อตั้งเนี่ยผมก็เล่นฟิตเนสที่เดียวพี่เชฟผู้ชง
ค่ะ
แล้วพี่เชฟผู้ชงก็บอกว่าถ้าเกิดชอบฟุตบอลก็มาสนามมีสุวรรณสิ
อืม
พวกเราอยู่หมดเลยพี่โน้ตพี่เพชร
มีพี่แท่ง
พี่เพชรพี่แท่งอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เยอะแยะไปหมดเลย
มีพี่แท่งด้วยครับ แล้วมี มีพี่โน้ตมีพี่
นี่เดี๋ยวสิเวลาพูดพี่แท่งหันมาทางนี้สิ
คุณหนุ่มคะคุณหนุ่มคะ
มีพี่แท่งด้วย บ๊อบบี้ด้วยพี่บ๊อบบี้
เออ เอ
คุณหนุ่มคะคุณ
ก็อยู่
อ
ฟังดิฉันนิดนึงนะคะ ดิฉันน่ะเป็นผู้จัดการทีม เพราะฉะนั้นดิฉันจะทราบหมดว่ารายชื่อทีมมีใครบ้าง
โอเค
เอ
นะคะ
โอเค
อ
ดิฉันทราบ
โอเค โอเคครับผม
ต้องต้อง confirm หันมาทางนี้ก็มีก็มีหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็มีอีก
โอเคฮะ ใช่
อืม
เยอะ
ใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าทีมนี้เนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วทีมแมงปอเราขึ้นเป็นทีมที่ดีมาก
ดีที่สุด
แต่ว่ามีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้เนี่ย ไปก่อตั้งเขาเรียกว่าอะไรแก๊งมาเฟียเล็ก ๆ ในทีม ชื่อว่า
มีทีมย่อยอยู่ในทีมใหญ่
มีทีมย่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็ลำบากใจมากเพราะดิฉันก็แบบว่า
อ่า ชื่อชื่อว่าอะไรอะ
ชื่อว่าแบดบอย
ครับ
ทำไมต้องเป็นแบดบอย
แปลว่าเด็กไม่ดี
นั่นน่ะสิ
เด็กไม่ดีก็
คุณเกเรเหรอ
ไม่ใช่ฮะ คือเราจะเป็นอะไรที่เอ่อเล่นฟุตบอลกันเนี่ยก็จะมีเล่นฟุตบอลแต่พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ย คนที่จัดโปรแกรมหลังจากแข่งเสร็จ
คือ
ก็คือจะเป็นกลุ่มนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปกินข้าวที่ไหนดี น้องๆที่เล่นบอลก็สอนให้เขารู้จักสังคมไปเที่ยวกันไป
อ่าเข้าสังคมเป็นยังไง
ที่ไหนใช่แต่ไม่ได้นำทีมโดยผมนะฮะ
อ๋อเหรอ
นำทีมโดยคุณมีคุณพิเชษฐ์คุณตะสองคนนี้เป็นเพื่อนพี่แท่งครับ
หันมานิดหนึ่ง
แล้วก็เป็นพี่เชษฐ์พี่ตะเป็นเพื่อนสนิทพี่แท่งครับผม
ใช่เออ
แล้วก็อีกคนหนึ่งคือ
ดิฉันทราบค่ะดิฉันทราบ
คุณเอสคุณเอส
คุณเอส
คุณ คุณเอสนี่คือน้องชายของคุณอุดม
น้องของคุณอุดม
สี่สี่คนก็เลยเป็นแบดบอย
ก็คือว่าเป็นแบดบอยที่แบบเวลาเล่นบอลต้องเอาปกเสื้อขึ้น มันจริงปกเสื้อ
อะไรที่ผิดกติกาทำหมด
อะไรที่แบบทำให้เหมือนคนอื่นจะทำ อย่างพี่เชษฐ์พี่ต้าเวลาคุยกันครับเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์ถ่ายละครแล้ว คุณอยู่ไหนเอ้อ
เออ
ผมก็โอเค เดี๋ยวเจอกันที่นี่นะ
พี่แท่งรอดตัวนะถ้าอยู่แล้วก็เป็นแบดเลย
อ่า โอ้ยพี่แท่งผมรักเขามากผมไม่เขาไม่เขาไม่เขาไม่มายุ่งกับพวกผมแล้วฮะเป็นกัปตันทีมที่น่ารักมาก
อ๋อเหรอ ไม่หรอกกับตันนี่
จะคอยจะคอยจะคอยว่าพวกผมว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วสุมกันด้วยอ่าอะไรอย่างนี้
เขาเป็นกัปตันที่ไม่มีใครเลือกนะ เขาไปซื้อปลอกแขนมาใส่เอง
มีมีผู้จัดการทีมเลือก
มี มีหลายอันอ๋อเหรอผู้จัดการเลือกเองเหรอ
มีมีแมตช์หนึ่งฮะ
อ๋อ
เขาไปแข่งบอลกัน
นี่เขาซื้อกันมาเลยนะสองคนเขาซื้อของแล้ว
โอ้โหเขาเขาแบบว่าแบบว่าส่งเสริมมาเพิ่มมาก
เออ
เขาซื้อสตั๊ดมา เป็นของรางวัล เป็นของรางวัลของคนที่จะยิงวันนี้ได้
อ่า
แต่ซื้อเฉพาะเบอร์รองเท้าพี่แท่ง คนอื่นยิงกันเข้าไป
ใครซื้อ
ผู้ชายรองเท้ามันจะเบอร์เท่ากัน
หนุ่มคุณหนุ่มคะใครซื้อ
ไม่เท่า คนอื่นซื้อ ไม่เกี่ยวกับคุณฮะ
เดี๋ยว เพราะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะข้อมูลเขาผิดค่ะเพราะว่าคู่นั้นเนี่ยดิฉันซื้อมาจากเมืองนอก
ผมพูดคนอื่นฮะ ครับ อ๋อ
อ๋อ
แต่ไปอยู่ที่
พี่แท่ง
ผม
ในทีมเนี่ยมีหลายไซส์และนั้นเนี่ยมีเบอร์เดียวที่เหลืออยู่คู่เดียว
อ่ะอ่ะอย่าอย่าอย่าตบตีกันอย่าตบตีกันเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเค โอเค ขอร้องอย่าอย่าตัดออกแล้วกัน เอาแค่นี้
อย่าตบตีกันอย่าตบตีกันเราอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเถียงกันไปเนี่ยเราจะไม่รู้เรื่อง
เออ
เราไปดูทีมแมงปอล้อคลื่นกันดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
เขาพูดถึงคุณหนุ่มยังไง
มันหยดจริง มันหยดจริงเออเขาพูดถึงคุณหนุ่มยังไงบ้างไปไปชมกันค่ะ
มันหยดจริง ไปดูครับ
อ่าก็สวัสดีครับคุณ Sornram Theappitak นะครับพวกเราชาวแมงปอล้อคลื่นนะครับ
สวัสดีครับ ครับ หมอหนึ่งครับ
ครับ ได้ร่วมทีมก็มันมาขอ จริงไม่ได้อยากให้ร่วม
เด็กหนุ่มไฟแรงฮะหนุ่มไฟแรง
ความจริงไม่ได้อยากให้ร่วม
คือตอนแรกเนี่ยนะครับ เราไม่ให้มันเล่นมันไปตัดชุดมาครับ
ครับเหมือนกัน
ตัดชุดมาชุดหนึ่งแล้วให้พวกเราเราก็เออเห็นว่ามันลงทุนก็เลยให้มันเล่น
มันลงทุน
เอามามาขอกันมาจอย
ด้วยครับ
มันลงทุน
กัน
แต่ที่แปลกก็คือว่ามันทำไมต้องเอาเบอร์ไปติดตรงกลางครับกางเกงไม่รู้ครับ
ครับ เบอร์ไปอยู่ตรงเป้าครับ ตรงเป้าครับ เบอร์เบอร์ไปอยู่ตรงเป้าครับ
ตรงเป้าฮะ
ฮะหนุ่มเป็นคนที่
มัน ครับมันจะได้ศูนย์หน้าตลอดครับ
วิ่งไวนะครับแล้วก็ยิงดีเพราะว่าเขามีพื้นฐานการเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ
เลยเลยเรื่องเรื่องของเรื่องเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้เรื่อง
เลยเลยจับไม่ได้ประตู
อ๋อที่ ใช่ใช่ที่ถูกเลยนะ
เลยจับเล่นประตู
อ่า
แล้วก็ชอบมั่วมั่วเอานะครับ ว่าตัวเองนั้นเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดในเมืองไทยนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะเวลาก่อนแข่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีเคล็ดว่าเขาต้องอดนอนเยอะๆนะฮะถ่ายหนังหนัก
อดนอน
หนังหนัก
ๆหนักๆเลย
รู้ว่าพรุ่งนี้จะแข่งคืนนี้หางานเลย
หางานเลย
กระดาษไม่มีค่าแชร์ครับค่าแชร์ค่าแชร์
หนักๆอ่ะ
ค่าแชร์ไปแล้วเตรียมแล้ว
หนักๆเลยเพื่อนแล้วก็แบบว่าโซมๆมาเขาบอกว่า
เออ ยังไม่จ่าย
ส่งมา
ให้เพื่อนหายใจให้ดูเห็นใจนะ
ให้ ให้เพื่อนหายใจพอเวลามาเล่นแล้วเนี่ย วิ่งเหมือนม้าเลย
วิ่งเหมือนม้าครับเหมือนม้า
แล้วก็ ใช้ยาดม
ใช้ยาดมก่อนแข่งนี่กดตาช้ำๆ
อ๋อ
เออ
ให้เขียวๆเดี๋ยวค่าเสื้อชุดใหม่ไม่ให้เลย
เขียวนอน ไอ้หนุ่มบอกออกครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่งหนึ่งไนกี้
แล้วก็ดมยาดมครับเวลาเล่นฮะ
อ่า ทำว่าจะเป็นลม
ครับผม ตอนนี้ผมก็พามาพบกับผู้ฝึกสอนนะครับทีมแมงปอล้อคลื่นคุณวรวรรณชิตาวณิชนะครับเอาละครับ
แต่วันนี้นะฮะพี่ป้าของเรานะฮะ
คุณวรวรรณครับช่วยบอกนิดนึงครับว่าการเล่นของคุณหนุ่มนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ เล่นดีแต่ก็มั่ว
คุณศรรามนี่ได้ข่าวว่าเวลาจะแข่งเนี่ยจะชอบมาเอาใจโค้ชนี่เป็นไงครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ขอลงตำแหน่งไหนฮะ
ตัวไม่ได้ลงตัวไม่ได้ลงตัวไม่ได้ลง
ขอขอลงตำแหน่งไหนครับ
ตัวไม่ได้ลงครับ
ตัวไม่ลงต้องขอศูนย์หน้าเลยครับ
ครับขอศูนย์หน้า
ครับผมเขาเคยมาให้สินบนอะไรโค้ชอย่างนี้ไหมครับ
ให้ใช้สินให้ใช้สินให้ใช้สิน
ไม่มีครับไม่มีแต่ชอบมา
ไม่มี
ครับ
คอย
ก่อนหน้านี้ก็ยัด
พะเนาพนอพะเนาพนอ
ก่อนก่อนหน้านี้ก็ยัดไปแล้วอย่าพูดอะไรมากนะ
พะเนาพนอนะครับ ชอบมาพะเนาพนอนะฮะนี่คือคำของผู้สอนบอกว่าคุณหนุ่มชอบมาพะเนาพนอ
ขอขอบคุณ ขอบคุณทีมแมงปอล้อคลื่นนะคะขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ
คน
โค้ช
คนเสื้อคนที่เสื้อสีสะท้อน
โค้ชพี่ตั้ม
เสื้อแอนแอนน่ะอะไรฮะ
แสง นั่นคือคุณพิเชษฐ์
เป็นหัวหน้าแบดบอย
เป็น <laughs> เห็นเขาทำไหมฮะเขา
อะไรของเขาไม่รู้ คนก็พูดกันดีๆก็เกาหูมองนก
อืม
ครับ ดีฮะ
อืม
น่ะพี่ปั้มบอกว่าพนอพนอมีคิดอะไรกับพี่ปั้มหรือเปล่า
ไม่คิดอะไรครับ ครับผม ก็ไปเพราะว่าศูนย์หน้าในแมงปอล้อคลื่นเนี่ย มีจำนวนเยอะมาก
จริงหรือเปล่า
ผมคุณอุดม โจอี้พี่ต้นตะการ
ทุกคนเป็นศูนย์หน้าหมดเลยเหรอ
แล้วก็ น้องพี่พี่อุดมอีกแต่ห้าคน
อ้าว แล้วคนอื่นทำหน้าที่อะไรกันน่ะ
ห้าคน ก็ใครไม่ได้ลงนี่ต้องรอฮะลนอยู่แถวข้างสนาม ลุ้นลุ้นให้คนที่เล่นอยู่โดนเตะ
เออดีแล้วที่ไม่ให้แฟนดิฉันไปเล่น
พี่บ๊อบบี้เขาเล่นแบ็คซ้ายเขาเล่นขาซ้าย
ไม่แฟนดิฉันไปเล่นนะคะ ไม่ได้เตะค่ะ เพราะว่าเรียกชื่อเขาไม่ถูก
ไม่รู้จะเรียกใครใช่ไหมเวลาวิ่งวิ่งอยู่
เรียก
จำชื่อเพื่อนในสนามไม่ได้
จำชื่อเพื่อนร่วมทีมไม่ได้
วิ่งวิ่งอยู่จะส่งลูกให้
จะส่ง จะส่งเรา no no no
เขารู้
สองสาม
แล้วเออเขา
เขาพยายามเรียกไงพยายาม
ตอนนี้เขารู้
พยายามเรียก
เรียก
แล้วแต่ละ
เขารู้แล้ว
อยู่
พี่แท่งก็เป็นพี่แทง แทงแทงมันก็ไม่ส่งให้นะเพราะเขานึกว่าไม่รู้มาเตะบอลหรือมาเล่นสนุก
เรียกใหญ่เลย ครับ
แทงแทงเลยเลย
แทงอย่างเดียว
เออ อย่างนี้ เราเราอืมทำไมเพิ่งมาครับเขามีมีกลุ่มแบดบอย
ค่ะ
ครับ
เขามีศูนย์หน้าเยอะ ของเราเป็นอีกทีมหนึ่งที่อยากจะท้าดวล
คือทีม ที่จะมาแข่งกับเราวันนี้
อ่า
อ๋อ
คือทีมอะไรน้องบอกไป
Too Good Girl
นี่
อ๋อคือพี่หนู
เห็นไหม
แค่ชื่อก็ชนะแล้ว
แหม่ม กับ พี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
นี่แหละ
และแหม่มเป็นลูกบอลให้ ให้เตะเอาไหมจ๊ะ
เราสองคนเป็นทีมคู่เกิร์ลนะคะ จะไปจะไปท้าประชันกับทีมแบดบอย เราย้ายไปถึงถิ่นแมงปอเลยไหม
ได้ครับ
สนามมีสุวรรณ
สนามมีส่วน
ใกล้ ๆ ที่นี่ด้วย
นะคะ
โอเค งั้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะต้องขออนุญาตไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทะมัดทะแมงกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเรามาเราจะไปแข่งกัน สักครู่ค่ะ
สู้ตาย
ครับ
เอายังพร้อมไหมคะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุวรรณแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้อง
ครับ
เล่าถึงกฎกติกาก่อนว่าเราจะเล่นกันยังไงคุณหนุ่มคุณอย่าขมวดคิ้วนะคะ
ครับผม ผมหนักใจมากฮะ
คุณอย่าหนักใจคุณเดี๋ยวนะคะ กติกานะคะคุณผู้ชมคือว่า เราจะยิงกันคนละสิบลูก
ค่ะ
อ่าฮะ
พี่หนูแหม่มห้าลูกแหม่มห้าลูกแข่งกับคุณหนุ่มสิบลูก
อ๋อ รวมกัน พนม
แต่ว่าเราจะต้องต่อระยะทางให้ของเราจะใกล้นิดนึงของคุณหนุ่มก็จะต้องต่อให้เราเพราะว่า
อ๋อ ไกลหน่อย แล้วมีกรรมมีมีกรรมการไหมครับ
ก็เรานี่แหละ
อ๋อ รวม เดี๋ยวโกง
ไม่โกงไม่โกง
โกงที่
ไม่โกงไม่
เราจะไม่โกงค่ะ
อ่าอ่า
โกง
นะ
ได้ครับผม พร้อม
มาดูภาพตอนซ้อมของพี่หนูแหม่มทีม Good Girls ดูสิครับแหม่มั่นใจมาก ส่วนรางวัลสำหรับผู้ชนะนั้น ผู้แพ้จะต้องออกค่าเลี้ยงดู เอ้ย ไม่ใช่ออกค่าดินเนอร์ พาไปทานอาหารมื้อสุดหรูหนึ่งมื้อ มาลุ้นกันสิว่า งานนี้ทีมใดจะได้ทานฟรี เอ้ย จะชนะเลิศ
ลูกแรก
ลมมันแรงไปไหมคะอ๋อดิฉันนึกว่าเหมือนเล่นกอล์ฟอะค่ะ
หนึ่ง ลูกแรกครับ
แต่ว่า
อ๋อ
ไม่ยอมเอาลูกเนี่ย
ลูกที่สองค่ะ
พลาดไปแล้วดิฉันจะไม่พลาดอีก
เลย
โอ้ยอย่ามาให้ให้ตกใจดิ
ลูกสอง
จะเข้าสักลูกไหมเนี่ย
ลูกสอง
ลูกที่สาม
เอาละฮะลูกสาม
เอ๊ะ
เย้
ต้องเอาตอนเผลอ
เข้าไปเข้าไปแค่ลูกเดียว
โอ้โหเชียร์ไปเชียร์มาห้าลูกเข้าลูกเดียว
อ่ะ
ต่อไป ผมใส่ก่อนห้าลูก โอ้โห
เพราะดิฉันไม่เคยเล่นเลยนี่คะคุณ
มาถึงคิวของนายหนุ่มศรราม
ไปนู่นเลยไหมปากซอย
ที่จะต้องต่อระยะทางให้กับทีม Good Girl งานนี้สองแหม่มของเรา
พอแล้วเธอ
หน้าปากซอย
จัดการไล่นายหนุ่มไปสักไกลลิบลับ มาลุ้นกันว่าฝีเท้านายหนุ่มจะแค่ไหน
อีกหน่อยก็ได้อีกหน่อยก็กัน
โอ้โห
อีกหน่อยก็แล้วกัน
โอเคครับ
ว้าวโอ้
มัน
ย
ไกลหัวมันไกล
เข้ามาใกล้อีกหน่อย โอ้ยโอ้ยเป็นไงเล่าไง
เป็นไงแล้วบอกแล้วว่ามันไกล
รับอีกลูกหนึ่งไอ้
โอเค
เธอมาอีกนิดหนึ่งอ่ะให้อีกนิดหนึ่งว้าวเข้าไปหนึ่ง
จะทำอะไรเรา ครับครับโอเค
โอ้เตะไม่เข้ามั้งเด้
ไปไรเนี่ย
ลูกที่ห้าค่ะ
เฮ้ย
เฉียดฉิว
สองหนึ่ง
เฉียดฉิวเฉียดฉิว
สองหนึ่ง
น้องสู้ตายค่ะน้องสู้ตาย
ลูกที่หนึ่งครับ
น้องเอาให้เอาให้ได้เลยนะ น้องใจใจเย็นใจเย็นเมื่อกี้ใจเย็นน้องโบมันเล็กไปนิดนึง
โอเค โอเค
ลูกสองครับ
แฮมบ้างเอ๊ะ
โอ้โห ลูกที่สามของคุณแหม่ม
ลูกที่สามของคุณแหม่มแต่ตอนนี้คะแนนเท่ากันแล้วสอง
เท่ากันแล้วนะเออ
สองเท่า โอ้โหเฮ้ย
เย้อาน้อง
ให้จับเป็นจับจุดได้แล้วอ่ะ
มามา ต่อไป
ที่สองลูกที่สี่ลูกที่สี่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศ
ลูกที่ห้า สามสองลูกที่ห้า
เราต้องไล่หมนทีหนึ่ง
ลุงยัน
โอ้
สามสอง
สามสอง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ คะแนนเราเป็นยังไงพี่หนุ่มแหม่ม
เรานำ
ทีมกู๊ดเกิลนำไปสามแต่ทีมคุณหนุ่มเนี่ยสอง
นำใช่แล้ว หัวเดียวกระเทียมรีบ
แต่ว่าเราเนี่ยหมดแล้วไม่มีสิทธิ์จะยิงอีกแล้ว
ครับ
แต่คุณหนุ่มสามารถยิงได้อีกห้า
ค่ะ
ห้าลูก
ลูก
โห แค่ทำไปสองลูกก็ชนะเราแล้วอ่ะ
ใช่แล้วครับ
แต่เรามีทริคอ่า เดี๋ยวเราให้ยิงลูกแรกไปก่อน
โอเคครับ
นะคะเริ่มเลยละกันมา
นะมา อ่ะเชิญเลยค่ะ
โอเค
ขอให้ไม่เข้า
ให้ลูกแรกเข้าก่อน
ลูกที่หนึ่งจานว้าว เกือบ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 
ลูกที่สองค่ะ
เย้โอ
สามเท่า
โทษฐานที่คุณหนุ่มเนี่ยนะคะ เป็นศูนย์หน้าใช่ไหมคะ
จะให้ไปเตะไกลกว่านี้ก็เกรงใจ
ครับเพราะเล่นตำแหน่งอื่นไม่ได้ครับ
ศูนย์หน้าแล้วเก่งมากแล้วก็เทียบกับเราสองคนแล้วมันก็
เก่งที่สุด
เห็บหอย
เห็บหอย จะให้ไกลกว่าไปอีกก็จะติดรั้วนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น
ให้ดมยาดมเตะ
ก็จะให้เตะอีกสามลูก แต่ว่าเราจะปิดปิดตา
ปิดตาปิดปิดตาข้างเดียว
สองข้างเลย
พ่อไม่แอบดูบอลก่อนได้
หนึ่งสอง
น้อย
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะคะ ที่เราสู้เขาไม่ได้จริงๆขนาดเราสอง
ใช่
ครับ
ต่อหนึ่งแล้ว แพ้เข้าไปโดยปริยายสี่ต่อสาม
เรียกว่าประสบการณ์ต่างกัน
แล้วคราวนี้เมื่อรู้ผลแพ้ชนะแล้วว่ายังไงครับสำหรับอาหารสำหรับเด็กกลางวันเอ้ยมื้อกลางวันมื้อกลางวันสำหรับเด็กพิการอย่างพวกผม
ดิฉันมีทุนดิฉันมีทุนอาหารกลางคืนเอาไหมคะ
ได้ครับ เป็นพวกข้าวต้มข้าวต้ม
ที่ไหนดีคะพี่หนูแหม่ม
ที่ไหนดีครับ
ก็ที่ชมดาวไงที่เราทานกันประจำอ่ะ
เราก็ให้เขาไปทานที่ชมดาวแล้วกันนะคะค่ะ
อ๋อ ครับ
เอาละค่ะ กิจกรรมในสนามเราก็จบลงแล้ว แต่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะ
ใช่
เรายังมีอีกช่วงหนึ่งที่เราจะได้พูดคุยกับคุณหนุ่ม และช่วงหน้าเราก็จะมาถามกับเขาถึงเรื่องราวของสาวๆว่าเป็นมายังไงอะไร
ในหัวใจ
อ่า
ยังไงเนี่ยนะคะ
และ
แต่ตอนนี้
อดใจ
ที่สำคัญตอนนี้ต้องขอบคุณ
ตอนนี้ ขอบคุณการบินไทยที่สนับสนุนที่ที่ปิดตานะคะ
ที่สนุน ที่ปิดตาครับโดยคุณแม่น้องแหม่มอีกแล้วสำหรับแล้วก็ผลไม้
แล้วคุณเท่าฟ้าและคุณ
แล้วก็ผลไม้ต่างๆ
โอเคค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวตามต่อเข้าไปข้างในเลยนะคะ แล้วพบกันเบรกหน้าค่ะ
ครับ
I took the hit that I was giving and I bumped again, then I bumped again.
เห็นไหม
ก็ชอบ
เพลงเพลงนะดูสิ
เออ
ดู
ทำให้เราเต้นระบำ
โอ้โห
คือสุดฤทธิ์
เขย่า
แต่จุ๊บจุ๊บเนี่ยไปจุ๊บใคร
ซุปไปเรื่อยเปื่อยฮะ ใครหลุดมาก็
ระวังปากเปื่อยนะถ้าเปื่อยไม่ได้เปื่อยไม่ใช่
ซุปจนเปื่อยไปหมด
เออ
ค่ะ
ก็เป็นเพลงในอัลบั้ม
ล่าสุด
ของล่าสุดค่ะ
ล่าสุดฮะ
นะคะ
พูดถึงจุ๊บจุ๊บพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็คงจะต้องไม่พ้นข่าวเรื่องสาว
ครับ
โอ้ได้ยินบ่อยมาก
ๆ บ่อยมากนะ
ใช่ ไปยุ่งเหรออีกฮะ
ใครไปยุ่งกับคุณ คุณไปยุ่งกับเขาเองเหรอเออเอ้ยตอบตรงดีเราชอบ
ไม่ใช่ มันจี้ไงพี่เวลา เวลาเขาถามอะไรอย่างเงี้ยไปยุ่งก็ยุ่งกับเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อื ม
ไม่ได้ยุ่งหรอกครับ ส่วนใหญ่จะแบบ เป็นความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอธิบาย มีแฟนหรือยัง
โอ้โห
อ่าเพราะข่าวข่าวอาจจะไม่จริง
ก็มีเพื่อนผู้หญิงครับที่สนิท
อืม
ครับ
แล้ว
เช่น
เชิญอ่ะเชิญเชิญอ่ะเชิญเชิญเชิญ
โอ้โห ยิ่งแบบฆ่าตัวเองอยู่นะ <laughs> เช่นดิไม่ละฮะ ก็เพื่อนๆทั่ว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 ไป
หลาย ๆ คนก็เห็นสนิทสนมมากหน่อยก็จะคิดว่าเป็นแฟนไปเองหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวเขาจะเสียหายอะไรเงี้ยบางทีเรารู้จักผู้หญิงแล้วก็สนิทชิดเชื้อธรรมดาครับอย่าง
อืม
แมมก็สนิทพี่แท่งเงี้ยเขาเป็นเพื่อนกันไม่ได้คิดอะไร
อืม
คนนั้นเดี๋ยวเข้าใจ เดี๋ยวคนนู้นเข้าใจผิดว่าเอ้ยเป็นแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เราก็เป็นเพื่อนกับบ๊อบบี้นะ
ใช่
นี่แต่เคสดิฉันไม่เหมือนเคสคุณไง
เออ แต่ว่าของหนุ่มเนี่ยโดนมาก โดนมาก โดนมาก
ครับครับ
พอละอย่าไปนะคะ คุณผู้ชมค่ะเราก็เห็นใจเพื่อนด้วยกันว่าเวลาจะตอบอะไรอย่างนี้มันลำบากใจ เราไปฟังคนที่เขาจะช่วยตอบดีกว่าค่ะ
เออ มา มาเร็ว
คือ ใครเนี่ย
สภาวะจิตใจตอนนี้ของคุณหนุ่มศรรามนะครับ ก็เท่าที่ทราบก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาทางเรื่องของความรักนะครับ ที่ทราบได้ก็เนื่องมาจากว่าเวลาที่ผมทำงานจัดรายการอยู่ที่ VFM 104.5เนี่ยนะฮะตอนดึกๆเนี่ยคุณหนุ่มก็จะโทรเข้าไปขอเพลงบอกว่าขอเพลงอะไรก็ได้ ที่รู้สึกดีๆ กับความรัก ไม่ว่าจะเป็นอยากได้ยินว่ารักกันของอัศนีและวสันต์นะครับ หรือว่าจะเป็นอย่ารักเขาได้ไหมของโดม เพลงอะไรก็ได้ที่รู้สึกดีกับความรัก ก็อยากให้คุณหนุ่มศรรามนะครับ รู้สึกดีกับความรักให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะฮะอย่ามัวแต่สับสนและก็วุ่นวายกับความรักนะครับ
โห
ขอบคุณคุณโดค่ะ คนเมื่อกี้ก็เป็นพี่อีกคนหนึ่งในทีม
นี่ คนนี้ก็คือเป็นเป็นคนในทีมเหรอคะ
เข้าใจผิด เข้าใจผิดคือพี่
เป็นคนในทีมพี่โด
แต่ตัวเขาเล่นฟุตบอลปะ
โด เล่นด้วยฮะ
เหมือนไม่เล่นนะ
เล่นด้วยกลิ้เล่นด้วยกลิ้งด้วย
อ๋อเหรอ
คือเรื่องเรื่องเป็นงี้ครับ คือมีคนขอให้ผม
ขอเพลงให้
ขอเพลงให้ผมฮะ คือคุณเค
อ๋อเหรอ
เสื้อเหลือง
เสื้อเขียวเหรอ
ผมมันไม่ได้โทรไปขอตอนดึกๆฮะ
ค่ะ
ผมเนี่ยอยู่ตอนดึกๆแต่แบบคุณเช่ก็โทรไปหาพี่โดพี่โดก็จัดรายการนี้ตอนกลางคืนเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวผมขอเพลงให้คุณนะ ผมว่าไอ้โหมันโทรติดเร็วขนาดนี้เลยเหรอมึงไม่บอกก่อนนะฮะก็โทรหาพี่โดพี่โดก็เปิด
เออเออ
วันรุ่งขึ้นถึงมาเฉลย อ๋อ เตรียมกันเลยนี่ เป็นแผนกันเตรียมมาฮะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสรุปว่าคุณไม่ได้ขอเอง
ครับผมเป็นคนเสื้อสีสะท้อนแสง
พี่เชษฐ์
และจริง ๆ และจริง ๆ มันมีอะไรหายไปไหมคะในจิตใจเรา
มีไม่มีครับผม
ก็ยังปกติเหมือนเดิม
คือผมเนี่ยจะถูกมีฉายาครับ
ว่า
ว่าเป็นคนจัดการชีวิตคนอื่นได้ดีมาก
แต่ชีวิตตัวเอง
ไม่ได้เรื่องฮะ
<laughs> ไม่หรอก พี่ๆเขาอาจจะเห็นว่าคำว่ารักกันหรืออะไรประมาณเนี้ยเหมาะกับหนุ่ม
อยากได้ยินว่ารักกัน
อ่า
มากกว่าเออก็เลยอยากจะขอให้
เป็นคนอะไร ครับ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ได้ยินมานะคะ ว่าเขาบอกว่า
จากไหนฮะได้ยินได้ยินเยอะเหลือเกินฮะวันนี้
ฉันมีใครมากระซิบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ฉันได้ยินมา
ก็เลี้ยงกุมารทองไว้ประมาณเจ็ดตัว
มี
แล้วส่งไปตามดาราต่าง
นี่นี่ เป็นคนสนิท คนสนิทของคุณก็ว่าได้แต่ว่าดิฉันขอแบบว่า ปกปิดแหล่งข่าวดิฉันนะคะ
ๆ
ครับ
ไม่
เออ
ผม
ควรจะเอ่ยชื่อนะคะเขาบอกมาว่าจริงหรือเปล่าที่คุณหนุ่มไม่มีแฟนจนทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีความพอดี
ใช่ฮะผมเป็นคนขายความพอดีครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าวุ่นวายก็จะวุ่นวายมากเลยถ้าใจเย็นก็ใจเย็นมาก
ค่ะ
ใจร้อนก็ใจร้อนมาก ไม่ค่อยจะมี
สุดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับมันมันอยู่ตรงกลางเดินทางสายกลางไม่ค่อยเป็นฮะ
หาไม่เจอ
เป็นคนแบบนี้จริงๆ มันอึดอัด
ไม่ลองพยายามที่จะ
เหรอ
แล้วเวลาคนมาอยู่ด้วยก็จะอึดอัดฮะ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ผมก็เลยต้องมาอยู่กับพวกพี่เชษอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณรู้ไหมคะว่านี่เขาอึดอัดอยู่ เขาก็อึดอัดอยู่
พวกนี้ก็รอแล้วว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะไป
เขาเขา เขารู้ เขารู้เขาบอกทุกวันฮะ เมื่อไหร่มันจะไปหาที่อึดอัดที่อื่นดี
แล้วแล้วผู้หญิงแบบไหนล่ะ ถึงจะมาเติมความพอดีให้กับคุณลักษณะลักษณะ
ลักษณะก็ต้องผมยาวอ่ะนะฮะ
เลือกที่ผมเลยเหรอ
ผมยาวเป็นบุคบุคลิกบุคลิกภายนอกบุคลิกภายนอก
ผมมาปากแหว่งจมูกวอไหมล่ะ เหรออ๋อ
ผมยาว ตาบอดข้าง
นี่เดี๋ยวพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวได้ขึ้นมานะ
เดี๋ยวได้จริงๆนะ
ไม่เอาไม่เอา ก็เป็นใครก็ได้ฮะ ที่เข้าใจเรา
มีความพอดี
มีความพอดี คือทุกคนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนมีความพอดี แต่ผมมันไม่ค่อยมีอยู่คนเดียว
คุณไม่คิดที่จะคุณจะ
ลำบากนะสงสาร
ปรับสภาพให้เหมือนกับทุก ๆ คนเหรอคะ
ผมพยายามจะปรับสภาพเหมือนทุกคนอยู่ฮะ
ตอนนี้กำลังกำลัง
ก็ยังกำลังพยายามปรับอยู่ ปรับให้มันดีอยู่ฮะ
อืม
โอเคเราจะเอาใจช่วย
โหก็สงสารผู้หญิงนะเพอเขามีความ
ครับ สงสาร
อ่ะสง
พอดีแล้ว
ผมเนี่ย
สงสารสิ
ไม่เขามีพอดีอยู่แล้ว มาเจอเนี่ย แล้วนี่ไม่เต็มอ่ะ
ต้องแบ่งแบ่ง
เฮ้ย
หรือไม่บางอารมณ์ก็เกิน
เกิน เกิน
อ๋อเหรอ
เกินอาขาดฮะ
ถ้าเกิดใครโซซัสโซเซ หรือเต็ดติดเอ้ยไม่ใช่เด็ดหรือติด
มาเข้ามาเข้า
เออติดติดเบ็ดติดแห
เออ พยายามจะอย่ายุ่งกับผมเลย
เนี่ยก็
ปล่อยผมไปตามทางของผมอะ
เออ อันนี้ได้ดี อันนี้พูดดี
โอเค โอเค เราจะเราจะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณหนุ่ม
นะ ก็อย่ามายุ่ง ก็อย่ามายุ่งกับเขาแล้วกัน
มาพูดถึงเรื่องงานแล้วกันในเมื่อเรื่องความรักก็ให้เขาไปค้นหาตัวเองก่อน
ดีมากฮะ
อืมชอบเหรอ
นะคะ
ดีครับชอบคุยเรื่องงาน
เออ
เมื่อไหร่จะมีละครเรื่องใหม่ให้เราได้ชมกันคะ
เร็วๆนี้ครับ จะมีละครเรื่องใหม่นะ
บอกได้ไหมคะ
บอก
เรื่องสีใหญ่ครับ
สีใหญ่เลยนะ
เล่นเล่นคู่กับใครพอจะทราบหรือยังคะ
ครับ เล่นคู่กับใครยังไม่ทราบครับ แต่เป็นละครของบริษัท IS Promotion
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
โอเค งั้นเราคงจะได้ชม
จะเป็นเรื่องแรก
บทบาทบทบาทที่เล่น
ก็เล่นเป็นตีใหญ่ไงเรา
สีใหญ่เลย ไม่เผื่อไปเล่นเป็นใครคนอื่น
อ๋อ
ไม่
ตายแล้วนี่อารมณ์เกินมากเลยนะเฮ้ยมันสีใหญ่ไงเล่าแม้เผื่อเผื่อว่าอาจจะมีบทอื่นที่คุณหนุ่มชอบอยู่ในใจ ใครจะไปทราบ
อืม
อ๋อบทบาทก็คงจะเป็นอะไรที่ดูเข้มขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นผู้ร้ายหน่อย
ใช่ไหม
อืม
อืม
ๆนะครับ ก็คืออาจจะเป็นบทบาทที่อาจจะไม่เคยเห็นว่าแบบเป็นพระเอกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเป็นคุณหูนูเกินเหตุอะไรเงี้ยไม่มี
นะเป็นคุณหน
ก็แบบหาใหม่ๆเล่นบ้าง
ลุยลุย
เล่นเป็นกระเทยบ้างเป็นอะไรบ้าง
ไม่ต้อง
ดิฉันค่ะดิฉัน
เขาเล่นเป็นกระเทย
เชียร์ไงเชียร์ไงเชียร์
โอเคค่ะดิฉันขอให้ละครของคุณเนี่ยดังทะลุเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยฮะ
คุณดีมากค่ะ คุณหนุ่มค่ะที่คุณเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง
ผมดีมากฮะขอบคุณครับ
อ่ะแล้วเมื่อไหร่จะเปิดกล้อง เมื่อไหร่จะเปิดกล้อง
ประมาณเนี้ยฮะพักเสร็จประมาณสักเดือนครึ่งเดี๋ยวคงเปิดกล้องแล้วฮะ
อืม
ตอนนั้นคงไม่ว่างมาเตะฟุตบอลแล้วมั้ง
ว่างพยายามหาเวลามา
อ่ะยังว่างอีกแล้วเขา
อยากคิดถึงพวกแบดบอย
นี่ แบดบอยเขาแต่ดีใจนะเห็นจะเปิดกล้อง
โอ้โหมันมันเปิดกล้องแล้วโอ้โหพวกเราฟ้าใสแล้ว
แต่เปล่าเลยมาอีกยังมาอยู่
เปล่าเลยมา ยังต้องมา ถ้าว่างก็จะมา
และนี่ก็เป็นขวัญใจที่หลาย ๆ คนคิดถึงนะคะ คิดว่าที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นไหนที่ชื่นชอบคุณบทบาทเฮ้ยจริง ๆ เราจะไล่ฟังที่ที่เยอรมันยังดูดาวพระศุกร์อยู่เลย
ว่า
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์มากที่ให้เกียรติกับสมาคมชมดาวนะคะ เรามีกรอบรูปจากพระประกันด้ามอบให้เป็นที่
ค่ะ
โอ้โห
ระลึกค่ะ
ได้ไปหนึ่งดวงแล้วใช่ไหมเอาไปอีกดวงเลย
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะคุณหนุ่ม
ไม่มีอ๋อขอบคุณมากครับนี่ครับ
อาจจะตกใจแขนดิฉันนิดนึง
ฮะ
แขนดิฉันอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรบอกอย่าบอกใคร
นึกว่าขานึกว่าขา วันนี้เรามีข่าวดีจากชวาสขอบเช่นเคยมอบทองค่ะหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เรามาพบกับดวงดาวดวงไหนที่คุณชื่นชอบติดตามอาทิตย์หน้า ห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่แล้ว
วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในจักรวาลนั้นไกลโพ้นก็ยังมีโลกใบกลมๆต้นเหตุแห่งความชื่นคมและสุขสมประจำวันและสิ่งต่างๆในชีวิต กลุ่มคนมากมายอยู่รวมกัน และหนึ่งกลุ่มในพวกนั้นคือสมาคมชมดาว ชมดาว ชมดาว เขาคือสมาคมชมดาวไปทั่ว ติดตามดวงดาวให้ชม จบชั่วชีวิตให้โลกได้รู้ว่านี่แหละสมาชิกของชมรม สมาคมชื่นชมดวงดาว
ขอต้อนรับสู่รายการสตูดิโอ.